หลายคนมาถามผมว่า ทหารพรานเวลาไส้แตกระหว่างทางไม่มีอะไรเลย เดินลาดตระเวนตัวเปล่าๆแบบนี้มีแค่ปืน เราจะทำยังไงถ้าเกิดโดนวัตถุระเบิดหรืออย่างอื่น แล้วไส้แตก มีวิธี เดี๋ยวพาไปดูกัน กรณีนี้นะครับ นี่โดนไส้แตกแล้วถอดเสื้อเขาออกให้หมด ดูประเมินว่า เพื่อน จับชีพจรดูนะ ว่าชีพจรยังอยู่ไหมนะ อยู่ไหม อ้าวเฮ้ย เผายังเต้นอยู่นะครับ อย่างแรกนะครับ ถอดเสื้อเขาออกให้หมด หลังจากถอดเสื้อหมดแล้วนะครับ แตกมันจะเป็นยังไง รู้ไหม อย่างแรกนะครับ ถ้าไส้แตกนะ เราต้องหาน้ำนะครับ มาปิดไส้ไว้ เพราะกันไส้แห้ง ถ้าเกิดไส้แห้งเป็นยังไง ยืมเงินผู้กอง เฮ้ย ไม่ใช่นะ ผู้กองก็แห้งเหมือนกันนะครับ อย่างแรกหานะครับ หาน้ำนะ หาน้ำ หาน้ำมาแล้วมาใส่เสื้อนะครับ เพื่อที่จะปิดไส้ไว้นะ กันอะไรครับ กันไม่ให้ไส้แห้งนะครับ เพราะว่าไส้มันอยู่ในท้องมันเป็นยังไง มันมีน้ำเลี้ยงตลอด มันมาอยู่ข้างนอก ถ้ามันแห้งเกิดอาการอะไรขึ้น เวลาไปโรงพยาบาลนะ ถ้ามันแห้งไส้มันจะเสีย เขาต้องตัดทิ้งแล้วมาเย็บใหม่ เข้าใจไหม สิ่งแรกก็คือเราต้องทำยังไงครับ นำน้ำมาเทใส่เสื้อนะ เทใส่เสื้อคนไข้นะครับ ไม่ต้องห่วงว่ามันจะคอนทิเนต มันคอนทิเนตอยู่แล้ว ระหว่างติดเชื้อกับคนไข้เสียชีวิตจะเลือกอะไรนะครับ ติดเชื้อสามารถไปรักษาได้ ถ้าคนไข้เดดนะครับ รักษาไม่ได้แล้วนะ ไปก็ไปเลยนะครับ อย่างแรก โปะไส้นะ โปะไส้ไว้ อ้าวนำเถาวัลย์นะ นำเถาวัลย์ หาเถาวัลย์เหนียวๆนะครับ หาเถาวัลย์เหนียวๆนะครับ มารัดไว้นะครับ รัดด้านบนด้านล่าง พลิกตัวนะ ตั้งให้ครับ สอดเชือกทั้งสองข้าง สอด อ้าว สอดบนสอดล่างนะ บริเวณไส้ อ้าว พลิกคนไข้กลับ พลิกคนไข้กลับไปนะ หากเรามัดบนมัดล่างแล้วใช่ไหม กันไม่ให้เนี่ยมันหลุดนะ แล้วก็พรมน้ำไปเรื่อยๆนะ อย่าให้มันแห้งนะครับ อย่างที่สอง เปล เอาใช้อะไรทำเปล ใช้เสื้อคนไข้นี่แหละนะ ติดกระดุมให้หมด แล้วก็ดึงแขนเสื้อนะครับ เข้ามาข้างในแบบนี้นะ เข้ามาข้างในนะ ยัดเข้าไปเลยนะ ใช้ประมาณสักสามตัว จากนั้นนะครับ นำเสื้อนะครับ สอดเข้าไปข้างในไม้แบบนี้นะ ลักษณะจะได้แบบนี้นะ ประมาณสามตัวนะครับ เอาของคนที่ช่วยด้วยก็ได้นะครับ เพราะว่าเราจะต้องแบกคนไข้ลงไปโรงพยาบาลให้เร็วที่สุดนะ หลังจากที่เราแบกไปเรื่อยๆ เราต้องประเมินคนไข้ทุก 15 นาทีนะครับ พยายามประเมินนะ ว่าคนไข้หมดสติไหม ถ้ามีเวลามากกว่านั้นนะ หาเสื้อตัวหนึ่งมาปิดไว้นะครับ มาห่มเขาไว้ เพราะว่าคนที่เสียเลือดมากๆ เขาจะหนาว แล้วมีอาการไข้ขึ้นครับ จากนั้นนะเราก็ได้เปล เอายกขึ้น เห็นไหมครับ แต่จริงๆ เอาเสื้อสามตัวมันจะพอดี เอาโอเค หลังจากนั้นเข้าใจกันแล้วใช่ไหมนะ คลิปหน้าจะพาไปทำอะไร เดี๋ยวพาไปดูกัน